สวัสดีครับ กลับมาพบกับครูต้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับวิชาคณิตศาสตร์นะครับ ซึ่งมีความรู้สึกยินดีมากเพราะว่านักเรียนทำงานมาค่อนข้างที่จะถูกต้องและถูกใจคุณครูผู้สอนมากนะครับ แปลว่านักเรียนเข้าใจนะครับ แต่ทำไมวันนี้มีแอบยิ้มมุมปาก ถ้านักเรียนเข้าใจจริงนะครับ เรื่องที่แล้ว เรื่องนี้นักเรียนนำมาใช้ต่อเนื่อง ยังอยู่เรื่องของทศนิยมนะ และก็ยังอยู่ในเรื่องของการคูณอยู่นะครับคราวที่แล้วจะเป็นตัวเลขปกติใช่ไหมลูกคูณกับทศนิยมใช่ไหมแต่วันนี้จะเป็นทศนิยมคูณกับทศนิยมไปเลยอ่าคราวที่แล้วเรียนจำนวนนับปกติคูณกับทศนิยมใช่ไหมแต่งวดนี้เปลี่ยนเลยเป็นทศนิยมคูณกับทศนิยม จะบอกว่าเปลี่ยนเลยก็ไม่ใช่นะครับ เพราะว่ายังต้องใช้ความรู้เดิมเข้ามาเกี่ยวข้อง ความรู้เดิมแบบไหน พร้อมหรือยังครับ พร้อมแล้วยิ้มหวานๆนะครับ นั่งตรงๆไปเรียนรู้กันนะครับ เริ่มเลยนะ นักเรียนทบทวนก่อนลูก อันนี้คือที่เราเรียนเมื่อครั้งที่แล้วใช่ไหม เรียนแบบนี้ใช่ไหมเรียนแบบนี้ใช่ไหมครับ ก็คือวิธีคูณลัด วิธีการคูณลัดใช่ไหมลูก วิธีการคูณลัดนะนักเรียนดูตัวอย่าง ครูต้นให้เวลาเรียนดูตัวอย่างแป๊บหนึ่งอ่าอยู่ในหนังสือเรียนนะ อยู่ในหนังสือเรียนนะครับอ่ะฟังครูต้นต่อ อันนี้คือเรียนไปไปเมื่อ อี พี ที่แล้วใช่ไหมลูก แต่มันมีอีกแบบหนึ่งก็คือจำนวนนับปกติคูณกับเศษส่วนใช่ไหมอ่าครูต้นไม่ให้ดูตัวอย่างนะ เพราะว่าครูต้นเชื่อว่าเนี่ยจะทำได้ครูต้นจะเริ่มเลยครูต้นจะเริ่มเลยอ่ะพร้อมไหม พร้อมแล้วอ่ะเปิดหนังสือเรียนต่อเนื่องนะครับ เปิดหนังสือเรียนต่อเนื่องนะ ไปที่หน้าที่หกสิบเจ็ดนะครับ เราจะเริ่มเรียนเรื่องที่หนึ่งกันเลย หัวข้อที่หนึ่งกันเลยนะครับ การคูณทศนิยมกับทศนิยม แต่วันนี้เราจะแบ่งเป็นสองหัวข้อนะ จะแบ่งเป็นสองวิธีการหาคำตอบนะ วิธีแรกครับก็คือการใช้ความสัมพันธ์ของเศษส่วน บอกแล้วเศษส่วนทิ้งไม่ได้นะครับ เศษส่วนทิ้งไม่ได้นะ โจทย์เป็นทศนิยมก็จริง แต่เวลาทำเป็นไงครับใช้วิธีทำหาคำตอบแบบเศษส่วน อ่ะ นักเรียนดูโจทย์ ศูนย์จุดสาม คูณ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดสาม คูณ ศูนย์จุดห้า เป็นทศนิยมทั้งตัวตั้งและตัวคูณเลย ศูนย์จุดสาม ก็เป็นทศนิยม ศูนย์จุดห้า ก็เป็นทศนิยม เหมือนเดิม เพิ่มหนึ่งตำแหน่งส่วนด้วย สิบ ทศนิยมสองตำแหน่งส่วนด้วย หนึ่งร้อย ทศนิยมสามตำแหน่งส่วนด้วย พัน ใช่ไหม เป็นความรู้เดิมนะ เอา ศูนย์จุดสาม ทำให้เป็นทศนิยมก็ได้เศษสามส่วนสิบ คูณ ศูนย์จุดห้า ทำให้เป็นทศนิยมก็ได้เศษเอ่อทำให้เป็นเศษส่วนก็ได้เศษห้าส่วนสิบ ทีนี้ก็เอาเศษคูณเศษ ส่วนคูณส่วนได้เลย เศษคูณเศษ ส่วนคูณส่วนได้เลยก็คือเอาห้าไปคูณกับสาม เอาสิบไปคูณกับสิบ ได้คำตอบคือสิบห้าส่วนร้อย สิบห้าส่วนร้อยเมื่อส่วนร้อยทศนิยมกี่ตำแหน่ง สองตำแหน่งนับจากขวามือสุดนับจากห้ามาหนึ่งตัวสองตัวและใส่จุดได้คำตอบคือ ศูนย์จุดหนึ่งห้า จบแล้ว ฟังเหมือนจะยากเห็นไหมฟังเหมือนจะยากแต่การคูณง่ายๆเอาเศษคูณเศษเอาส่วนคูณส่วนได้เลย พร้อมไหม มาดูแบบที่สองมาดูแบบที่สองนะ แบบที่สองเป็นการคูณลัดโจทย์เดิม ศูนย์จุดสาม คูณกับ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดสาม คูณกับ ศูนย์จุดห้า เราก็เอาอะไรมาคูณกันเลยครับ เอาสามกับห้ามาคูณกัน สามกับห้ามาคูณกันได้คำตอบคือสิบห้า ทีนี้ สาม เอ่อ ศูนย์จุดสาม คูณ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดสาม ก็เป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง ศูนย์จุดห้า ก็เป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งแล้วให้เอาทศนิยมตำแหน่งมาบวก ฟังดูดูซับซ้อนเดี๋ยวต้องทำให้ดูเป็นตัวอย่างง่ายมาก พร้อมไหมพร้อมแล้วอ่ะดูในแบบหนังสือเรียนของเรียนต่อนะดูในแบบหนังสือเรียนต่อ เห็นไหมครูต้นแบ่งสีเหลืองให้กับสีแดง แบ่งสีเหลืองกับสีแดงแบ่งไว้ให้ สีเหลือง ทำแบบวิธีที่หนึ่ง วิธีแบบเศษส่วน สีแดงทำแบบวิธีคูณลัด สีแดงทำแบบวิธีคูณลัด พร้อมไหมพร้อมแล้วฟังครูต้นก่อนนะดูครูต้นก่อนครูต้นทำอันนี้ไม่แบ่งชายหญิงเลยอันนี้ทำทั้งหมด นะครับผู้หญิงก็หกข้อผู้ชายก็หกข้อนะแต่แบ่งทำนะทีนี้เราเริ่มดูแบ่งทำแบบสามข้อเนี่ยจะเป็นแบบเศษส่วนแล้วก็สี่ ห้า หกเนี่ยจะเป็นแบบคูณลัดนะ ทำแบบไหนพร้อมนะอ่ะเราลองมาดูกันก่อนนะครับ สัญญาณมาแล้วนะครับอ่ะเราเริ่มครูต้นจะทำให้ดูข้อที่หนึ่งก่อนนะ ข้อที่หนึ่งก็บอกว่า ศูนย์จุดสี่ คูณ ศูนย์จุดสาม ข้อนี้ยังทำให้เป็นแบบใช้แบบเศษส่วนนะใช้วิธีคิดแบบเศษส่วนอ่ะเริ่ม ลอกโจทย์ซ้ำก่อนนะ ศูนย์จุดสี่ คูณ ศูนย์จุดสาม เท่ากับเปลี่ยนตัวนี้ทั้งสองตัวให้อยู่ในรูปของเศษส่วนอันนี้ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งก็แปลว่าต้องส่วนด้วยสิบ ก็จะกลายเป็นเศษสี่ส่วนสิบ คูณ ศูนย์จุดสาม ทำให้เป็นทศนิยมก็คือเอ่อทำให้เป็นเศษส่วนก็คือ สามส่วน สิบ ใช่ไหมครับเสร็จแล้วเอาเศษคูณเศษ เอาส่วนมาคูณส่วน เศษคูณเศษได้สิบ สอง สิบคูณสิบเป็น หนึ่งร้อย ทีนี้ เขาไม่อยากได้คำตอบนี้เขาอยากได้คำตอบเป็นทศนิยมสิบสองส่วนหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยส่วนหนึ่งร้อยแปลว่าทศนิยมกี่ตำแหน่งครับ สองตำแหน่งนับจากขวามือมาสองตัวนับหนึ่งนับสองใส่จุดและเติมศูนย์แปลว่าข้อนี้ได้คำตอบ ศูนย์จุดหนึ่งสอง สรุป ดังนั้น ศูนย์จุดสี่ คูณ ศูนย์จุดสาม มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งสอง เห็นไหมครับครูต้นขอร้องนะตรงนี้นะครับขีดเส้นนะครับควรใช้ปากกาแดงนะไม้บรรทัดนะลูกนะแต่พอดีครูต้นอธิบายให้หนูด้วยความรวดเร็วเนาะของคลิปวิดีโอนะครับก็เลยขออนุญาตใช้สีเดียวกันไปเลยนะแต่นักเรียนควรจะใช้ปากกาแดงนะลูกปากกาแดงและไม้บรรทัดนะครับอันนี้คือให้ทำในเรื่องของข้อหนึ่งข้อสองข้อสามให้ทำแบบนี้ นะทีนี้ ยังไม่หมดอ่ามาดูตัวอย่างครูต้นทำเป็นตัวอย่างให้ดูอีกอ่า ข้อสี่ข้อห้าข้อหกทำแบบไหน ข้อสี่ข้อห้าข้อหกทำแบบไหนอ่ะดู ต้นเขียนตัวอย่างข้อที่สี่นะ ศูนย์จุดหนึ่ง คูณ ศูนย์จุดเก้า นะครับ ข้อที่สี่ข้อที่ห้าที่หกคือการคูณลัดใช่ไหมลูก การคูณลัดคือตั้งคูณปกติได้เลยใช่ไหมระหว่าง ศูนย์จุดหนึ่ง กับ ศูนย์จุดเก้า อันไหนเยอะสุด ก็เป็น ศูนย์จุดเก้า แต่ไม่เอาศูนย์กับจุดมาเนาะเราแค่เลขเก้ามา ทีนี้อันนี้ทศนิยมกี่ตำแหน่งเนี่ย หนึ่งตำแหน่งหนูขีดไว้ดูตรงนี้ก็ได้นะลูก ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งอันนี้คือตำแหน่งทศนิยมคูณกับ ศูนย์จุดหนึ่ง ก็ศูนย์กับจุดไม่เอาเอาเฉพาะเลขหนึ่งมา อันนี้ทศนิยมกี่ตำแหน่งเหมือนกัน หนึ่งตำแหน่งเหมือนกันใช่ไหมลูกเสร็จแล้ว ตั้งคูณปกติหนึ่งคูณเก้าได้ เก้าไม่มีตัวคูณแล้ว ทีนี้ทศนิยมอันนี้หนึ่งตำแหน่งอันนี้ก็หนึ่งตำแหน่งให้เอาทศนิยมตรงนี้มารวมกันก่อน หนึ่งกับหนึ่งรวมกันตรงนี้จะได้เป็น สองตำแหน่ง สองตำแหน่งแปลว่านับมาสองตัวนับมาสองตัวนับตัวที่หนึ่งอ้าวไม่พอทำไงทีนี้ ก็ต้องใส่ศูนย์พิเศษเป็นตัวที่สองแล้วค่อยใส่จุดแล้วค่อยเติมศูนย์ ใส่ศูนย์พิเศษตัวที่หนึ่งนับหนึ่งนับสองพอแล้วใส่จุดแล้วเติมศูนย์แบบนี้อ่ะดังนั้น ศูนย์จุดหนึ่ง คูณ ศูนย์จุดเก้า มีค่าเท่ากับ ในตัวอย่างของนักเรียนเขาไม่ได้บอกตำแหน่งทศนิยมใช่ไหมลูกแต่ของครูต้นบอกตำแหน่งทศนิยมไว้เลยหนูจะได้รู้ว่าคำตอบมันจะได้ทศนิยมกี่ตำแหน่งแบบนี้ เห็นไหมครับเห็นไหมแบบนี้นะนี่คือตัวอย่างข้อที่สี่ที่ห้าที่หก เห็นไหมครับ เห็นไหม แบบนี้นะ ครูต้นเป็นห่วงข้อนี้ข้อสี่ข้อห้าข้อหกนะครับข้อสี่ข้อหกเพราะว่าต้องเอาตำแหน่งทศนิยมเนี่ยมารวมกันนะแต่ครูต้นมีตัวอย่างให้ดูแล้วนะถ้าไม่เข้าใจสอบถามครูต้นได้นะครับ โอเคไหม วันนี้คณิตศาสตร์นะครับอาจจะ ต้องใช้ความเข้าใจและใจเย็นนะเข้าใจและใจเย็นให้ทำสองรูปแบบนะครับรูปแบบแรกคือคูณเศษส่วนกับเศษส่วนแต่รูปแบบที่สองคือการคูณลัดนะครับโอเคนะครูต้นจะรอตรวจงานนักเรียนอยู่นะครับ อี พี นี้มีแค่นี้ครับผมมีเรียนกันแค่นี้ถ้ามีข้อสงสัยสอบถามได้ ไปแล้วครับเจอกัน อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ